เรื่องเล่าชาวบ้านดวงจำปา ชุดที่สามร้อยสี่สิบสอง กฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเรื่องหนี้กรรม ดิฉันและบุตรชายสามหญิงหนึ่ง ได้ย้ายติดตามสามีมาอยู่จังหวัดสมุทรสาครเมื่อหลายปีมาแล้ว สามีรับราชการครูลูกชายคนโตก็ทำงานที่เดียวกันกับพ่อของเขา ดิฉันอยู่บ้านก็ทำการค้าการขายเล็กๆน้อยๆอยู่กับบ้าน ลูกอีกสามคนก็โตและก็อยู่ในวัยเรียนทั้งหมด บ้านที่ดิฉันและครอบครัวมาอยู่เป็นบ้านทรงไทยซึ่งเราเช่าไว้ด้วยราคาที่ไม่แพงนัก เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆก็อยู่ในฐานะกลางๆเหมือนกับครอบครัวดิฉัน จากอาชีพของดิฉันทำให้ดิฉันได้รู้จักกับบุคคลหลายประเภทหลายคนแต่ละคนก็มีอาชีพตามถนัดนับว่าเป็นเคราะห์ดีของดิฉัน ก็ไม่ปรากฏว่าเพื่อนบ้านคนใด ประกอบอาชีพทุจริต ให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ผู้อื่น ดังนั้นเหตุร้ายใดๆจึงไม่เกิดขึ้นแก่พวกเราทุกคน เมื่อมาอยู่ใหม่ๆดิฉันก็ได้รู้จักกับลุงแม้นภรรยาของลุงแม้นมีอายุห้าสิบแปดปีมีอาชีพขายผักในตลาดสดมหาชัย ลุงแม้นเองก็แก่กว่าป้าผู้เป็นภรรยา คือสิบสองปี มีลูกชายหญิงถึงหกคนต่างก็จบการศึกษาประกอบอาชีพกันไปหมดแล้ว ฐานะของลุงแม้นและป้ามีจึงอยู่ในขั้นดี ลุงแม้นมีเพื่อนที่สนิทกันมากอยู่สองคนก็คือลุงอินและก็ลุงบุญอยู่ในวัยเดียวกันสนิทสนมและก็รักกันมากตั้งแต่วัยหนุ่มกินนอนเที่ยวเล่นมาด้วยกันเป็นประจำตั้งแต่หนุ่มจนแก่และก็สร้างบ้านเรือนไว้ใกล้ๆกัน ดิฉันจึงรู้จักและสนิทสนมกับสองครอบครัวนี้ดี ลุงอินมีภรรยาชื่อป้ามาลีอายุ หกสิบห้าปีแต่ก็ยังแข็งแรงอยู่ทั้งสองคน ป้ามาลีเป็นคนใจบุญสุนทาน ถึงวันพระก็จะไปรักษาศีลฟังธรรมและก็ปฏิบัติธรรมโดยการทำสมาธิอยู่เนืองนิด บางครั้งก็ชวนดิฉันไปด้วยแล้วก็ค้างที่วัดกันคืนหนึ่งจึงกลับบ้านเพราะลุงอินและป้ามาลี ไม่มีลูกเลย ส่วนลุงบุญกับป้าอ่อนอยู่ในวัยเดียวกันมีลูกชายหญิงเพียงสองคน ป้าอ่อนชอบไปทำบุญที่วัดตามประเพณี แต่ไม่เคยรักษาศีล ไม่เคยทำสมาธิภาวนา พระเทศก็ไม่เคยฟัง ด้วยเหตุนี้ป้ามาลีจึงชอบมาสนทนาธรรมกับดิฉันเสมอ ลุงทั้งสามคนไม่นำพาต่อการบำเพ็ญกุศลใดๆ ต่างคนต่างประมาทในชีวิตกันทั้งนั้น ป้ามาลีจะได้พูดจาแนะนำชักชวนอย่างไง ก็ไม่เกิดผลอันใดที่จะกระตุ้นให้พ่อบ้านทั้งสาม คือลุงแม้น ลุงอิน ลุงบุญ หันมาบำเพ็ญกุศลต่างๆ ให้สมกับที่ได้เกิดมาใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา คงกินนอนเที่ยวเตร่เหมือนเมื่อตัวยังหนุ่ม ประพฤติอย่างนี้มาสี่ห้าปี อยู่มาวันหนึ่งลุงแม้นก็ล้มเจ็บลง เนื่องจากหกล้มในห้องน้ำ อาการป่วยของลุงแม้นนั้นน่าสงสารมาก ตลอดเวลาจะดิ้นทุรนทุราย เหมือนว่ามีใครมาจับเขย่าแรงๆ ดิ้นอยู่อย่างนี้ทั้งกลางวันกลางคืน ลุกจากที่นอนไม่ได้เลย เวลาจะรับประทานอาหารก็เป็นไปอย่างยากลำบาก ต้องให้ลูกและเมียคอยจับมัดแล้วก็ป้อนอาหาร บางทีก็สำลักน้ำ สำลักอาหาร การขับถ่ายก็ยุ่งยากไม่น้อย ลูกๆเลยพาลุงแม้นไปหาแพทย์แผนปัจจุบัน แต่กลับตรวจหาสาเหตุไม่พบ กลับเป็นแต่เพียงโรคหวัดธรรมดา ป้ามีเล่าว่าเมื่อไปถึงโรงพยาบาลอาการเหล่านี้จะหายเป็นปลิดทิ้ง จนเกือบเป็นปกติ มีเพียงไข้ขึ้นสูงแล้วก็ร่างกายอ่อนเพลียมากเท่านั้น ลูกๆจึงได้พาลุงแม้นกลับบ้าน อาการของลุงแม้นก็เหมือนเดิมอีกคือ ดิ้นดิ้นอย่างทุรนทุราย กระสับกระส่ายอย่างนี้อยู่ประมาณครึ่งเดือน จากการเจ็บป่วยของลุงแม้นนี้ทำให้ดิฉันไม่สบายใจนัก เพราะลุงแม้นและป้ามีก็มีบุญคุณแก่ดิฉันและก็ครอบครัวอยู่พอสมควร ดิฉันจึงอยากจะช่วยให้ลุงแม้นหายจากอาการเจ็บป่วยนี้ เมื่อการรักษาแผนปัจจุบันไม่ได้ผล ลูกเมียของลุงแม้นจึงหาทางรักษาโดยทางแสวงหาหมอโบราณหมอพระหมอผีมารักษา แต่อาการของลุงแม้นก็ยังเหมือนเดิม ร่างกายก็ทรุดโทรมผ่ายผอมลงไปเรื่อยๆ ดิฉันได้ทราบว่าที่บ้านเลขที่เก้าซอยสายลม อันเป็นบ้านของท่านเจ้ากรมเสริม หรือว่าหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ หลวงพ่อพระมหาวีระถาวโร หรือว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้มาสอนการฝึกมโนมยิทธิ ดิฉันและป้ามาลีก็ไปฝึกมโนมยิทธิด้วยกันตลอดสามวันที่หลวงพ่อท่านมา จนในครั้งหลัง ครูผู้ฝึกฝึกให้ดูกรรมของเราเอง ดิฉันก็ทำ แต่เอาไว้เล่าว่าให้คราวหลัง เมื่อครูผู้ฝึกให้ดูกรรมของผู้อื่น ดิฉันจึงได้ดูกรรมของลุงแม้น ทั้งนี้เพราะสภาพของลุงแม้นนั้น เป็นที่น่าเวทนาแก่ผู้พบเห็น ร่างกายผายผอม ร้องครวญครางดิ้นทุรนทุรายตลอดเวลา ตัวดิฉันได้เคยอธิษฐานต่อพระรัตนตรัย หลวงปู่ปานและก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ขอให้ดิฉันได้รู้กรรมของลุงแม้น เพื่อจะได้ช่วยลุงแม้นให้พ้นจากสภาพอันนี้ไป ความพยายามของดิฉันไม่ไร้ผล เมื่อดิฉันไปฝึกมโนมยิทธิครั้งหลัง ครูผู้ฝึกให้พวกเรานั่งเป็นวงกลม ครูผู้ฝึกนั่งตรงกลาง ห้องที่เราฝึกนั้นอยู่ชั้นล่างของบ้าน เมื่ออาราธนาบารมีของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์ทุกๆพระองค์ โดยมีหลวงปู่ปานและก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นที่สุด คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวล เราก็เริ่มภาวนา นะมะพะทะ ตามจังหวะลมหายใจเข้าออก ดิฉันตั้งใจเต็มที่ที่จะรู้กรรมของลุงแม้นผู้ที่มีบุญคุณในวันนี้ให้จงได้ สักครู่ก็มีภาพมาให้เห็น ภาพนั้นคือภาพลุงแม้นในวัยหนุ่ม กำลังถือคราดที่ใช้ลากหญ้า ดายหญ้าแล้วก็มากองรวมกันไว้สำหรับเผาทิ้ง หรือว่าทำอะไรอย่างอื่น แล้วลุงแม้นในอดีตก็ขุดหลุมลึกประมาณหนึ่งวากว้างประมาณหนึ่งวาเท่ากัน จากนั้นก็เดินเข้าไปในบ้าน หยิบนู่นหยิบนี่หลายทีด้วยกัน จิตในสมาธิบอกว่าลุงแม้นเข้าไปกวาดเอาหนูตัวเล็กๆบ้างใหญ่บ้าง เกือบครึ่งถังที่เคยใช้ตักน้ำ แล้วก็เอาหนูพวกนี้มาเทรวมกันในหลุม หนูเหล่านี้ลุงแม้นกวาดจับได้ด้วยกันซื้อยาเบื่อหนูจากตลาดเอามาคลุกข้าว แล้วก็วางดักหนูไว้รอบๆบ้าน บริเวณรั้วบ้านก็มี หนูเหล่านี้เห็นอาหารวางทิ้งก็เข้าไปกินแล้วก็ดิ้นแบบชักดิ้นชักงอ น้ำลายฟูมปาก ตัวเล็กๆบางตัวดิ้นอย่างนี้แล้วก็ตายไปบ้าง ที่เหลือก็นอนรอความตาย อันนี้นับว่าถ้าจะพิจารณากันให้ดีก็จะเห็นว่า หนูพวกนี้น่าสงสารมาก เพราะความเป็นสัตว์จึงได้ออกหากินตามประสาสัตว์ โดยไม่ทราบว่าการกระทำของตนนั้นก่อความเดือดร้อนให้ผู้อื่นอย่างไงบ้าง ไม่ทราบว่าการกระทำนั้นๆของพวกตนผิดหรือถูกดีหรือร้ายประการใด แม้ในบางครั้งจะรับรู้บ้างนิดหน่อยว่าที่ตนทำไปน่ะไม่ถูกต้อง แต่ก็อดไม่ได้ อดทนต่อความอยากในจิตของตนเองไม่ได้ พ่ายแพ้ต่อความหิว ความกระหาย อย่างยับยั้งชั่งจิตไม่ได้ นี่ก็เป็นจิตใจของสัตว์เดรัจฉานทุกประเภท แพ้ตนเองอยู่อย่างนี้เสมอ จึงได้ก่ออกุศลกรรม และเนื่องจากผลกรรมอันนั้นจึงได้บันดาลให้ผู้ก่อกรรมมาบังเกิดอยู่ในภพภูมิของสัตว์ที่เป็นเดรัจฉาน เราจะสังเกตได้จากสัตว์เลี้ยงบางตัวของเราเช่นสุนัขแมวเหล่านี้ บางตัวชอบถ่ายรดกองเสื้อผ้าทั้งๆที่ถูกทำโทษทุบตีเมื่อทำผิด แต่เมื่อวันหลังก็ทำอีกเหมือนเดิม เหมือนกับว่าจงใจแกล้งผู้เป็นเจ้าของ นั่นเป็นเพราะความอยาก เพราะความไม่รู้ของตนแท้ๆ หนูก็เหมือนกัน อดทนต่อความอยากในอาหารไม่ได้ และนิสัยของหนูนั้นชอบแทะชอบกัดทุกสิ่งทุกอย่าง นิสัยอันนี้แหละที่ก่อเกิดความเดือดร้อนให้แก่พวกมนุษย์ทั้งหลาย หนูพวกนี้ก็เหมือนกัน มีนิสัยเช่นนี้เหมือนกัน ทำความเสียหายแก่พืชผลข้าวของของลุงแม้นไปไม่น้อย จึงถูกลุงแม้นวางยาเบื่อ แล้วก็หมดแรงเพราะพิษยา ไม่มีโอกาสหนีให้พ้นจากเงื้อมมือของลุงแม้นได้ เมื่อลุงแม้นเก็บกวาดพวกหนูพวกนั้นได้หมดแล้วก็เอามาเทรวมกันในหลุมที่ขุดเตรียมไว้ แล้วก็เอาหญ้าที่ดายไว้เล็กน้อย ปิดซากหนูเอาไว้ แล้วก็เอาน้ำมันก๊าซราดลงไปอีกที จากนั้นก็จุดไฟเผา เมื่อไฟเริ่มลุก ลุงแม้นก็ได้ยินเสียงหนูร้องจี๊ดจี๊ดจี๊ดอยู่ในหลุมท่ามกลางกองไฟ บางตัวก็ดิ้นรน ตะเกียกตะกายหนีออกจากกองไฟ แต่กลับตกลงไปในกองไฟอันนั้นอีก บางตัวหนีตายขึ้นมาจะถึงปากหลุม ก็ถูกลุงแม้นเอาไม้เขี่ยให้มันตกลงไปในกองเพลิงนั้นอีกจนได้ เสียงร้องของหนูภาพการดิ้นรนอย่างทุรนทุรายของหนูในกองไฟ ไม่สามารถทำให้ลุงแม้นรู้สึกตน กลับคอยเขี่ยไฟเติมเชื้อไฟลงไป กลิ่นเนื้อสดๆคละคลุ้ง เสียงร้องเงียบไปแล้ว แต่พวกหนูยังดิ้นอยู่ ภาพเหล่านั้น ไม่ทำให้ลุงแม้นใจอ่อน กลับใจดับไฟเสีย กลับคอยเติมเชื้อเพลิง เขี่ยพวกหนูที่หนีตายให้ลงไปในกองเพลิงอีก ลุงแม้นรู้สึกสะใจที่พวกหนูตายอย่างทรมาน สมใจสบายใจที่สามารถปราบหนูได้สำเร็จ เมื่อเราเสร็จจากการฝึกนี้ ดิฉันและป้ามาลีก็ได้สนทนากับป้ามาลี ได้เล่าเรื่องของลุงแม้นในวัยหนุ่ม ให้ดิฉันฟัง น่าอัศจรรย์จริงๆ ภาพที่ป้ามาลีเห็น เหมือนที่ดิฉันเห็นทุกประการ ดิฉันใจสั่นละลิกตั้งใจว่าเมื่อไปถึงสมุทรสาครก็จะสอบถามลุงแม้นให้ได้อีกครั้ง ขอแต่ให้ลุงแม้นได้มีสติพอที่จะพูดกับดิฉันได้รู้เรื่อง เย็นวันนั้น ดิฉันไปเยี่ยมลุงแม้น เมื่อไปถึงก็เห็นลุงแม้นนอนอ้าปากพะงาบพะงาบ หอบหายใจอย่างรุนแรง ป้ามีกำลังเก็บข้าวเก็บของที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วห้อง ลูกชายคนเล็กกำลังทำความสะอาดเนื้อตัวของพ่อโดยมีพี่ๆและคนอื่นๆจับพ่อกดเอาไว้ไม่ให้ดิ้น ร่างกายของลุงแม้นผอมโซเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เมื่อป้ามีเก็บของเสร็จเรียบร้อย ก็มาเล่าให้ฟังว่าลุงแม้นยังมีอาการเหมือนเดิมอาหารนั้นกินเข้าไปได้บ้าง ก็ต้องเป็นเวลาเย็นๆอย่างนี้แหละแต่ก็กินได้ไม่มากนักดูเหมือนว่ากินได้เพียงต่อชีวิตไม่ให้ตายเร็วเท่านั้น เมื่อคืนก่อนไฟฟ้าดับจึงต้องจุดตะเกียงแต่ลุงแม้นดิ้นไปหาตะเกียงตะเกียงนั้นจึงตกลงมายังพื้นน้ำมันหกนองไฟลุกท่วมห้องลูกๆมาเห็นเข้าจึงช่วยกัน ดับไว้ทันลุงแม้นก็บาดเจ็บเล็กน้อย ดิฉันจึงเข้าไปหาลุงแม้นเมื่อได้เห็นสภาพผุพองที่แขนขาหน้าตาที่ดำเกรียมบนร่างกายที่ผ่ายผอมและก็รู้สึกสลดใจอย่างบอกไม่ถูก ลุงแม้นโบกมือให้ลูกๆออกไป ดิฉันเห็นว่าลุงแม้นพอจะมีสติจึงได้เล่าเรื่องที่เห็นมาในอดีตให้ฟังและถามว่าเมื่อหนุ่มๆลุงแม้นเคยก่อกรรมทำเข็ญเช่นนี้ใช่ไหม ลุงแม้นยอมรับว่าเป็นความจริงทุกประการ ลุงแม้นน้ำตาไหลพรากถามดิฉันว่าจะหาวิธีแก้กรรมเหล่านี้ได้ไหม ดิฉันจึงบอกให้ลุงแม้นหาอาหารที่พวกหนูชอบกินเช่นผลไม้ขนมมาใส่บาตรตอนเช้าแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวรก่อน ลุงแม้นและป้ามีก็รับคำดิฉันจึงลากลับบ้าน ตกกลางคืนดิฉันได้ทำสมาธิตามแบบที่ได้ฝึกมาไม่ลืมที่จะอาราธนาถึงคุณพระศรีรัตนตรัยครูบาอาจารย์ขอบารมีของท่านเพื่อแก้กรรมของลุงหรือเพียงผ่อนหนักให้เป็นเบาและดิฉันก็ได้ทราบจากการนั่งสมาธินี้ว่าต้องให้ลูกชายคนโตของลุงแม้นต่ออายุให้โดยการนิมนต์พระมาทำพิธีให้ และลุงแม้นต้องสัญญาว่าต่อแต่นี้ไปจะอยู่ในศีลห้าอย่างเคร่งครัดปฏิบัติสมาธิภาวนาบ้าง อันนี้นับว่าขัดกับความเห็นของคนในครอบครัวและตัวของลุงแม้นเองด้วยเพราะลูกชายหญิงของลุงแม้น แม้นไม่เชื่อบาปไม่เชื่อกรรมป้ามีก็คิดว่าพระพุทธเจ้าอาจจะมีจริงพระธรรมคำสอนที่พระสงฆ์เอามาประพฤติปฏิบัติเช่นนั้นไม่เกิดผลดีอันใด พระสงฆ์เป็นแต่เพียงบวชแล้วไม่กินข้าวเย็นห่มผ้าเหลืองรับกิจนิมนต์เท่านั้นพระดีในสายตาของคนเหล่านี้ก็คือพระที่แจกของขลังให้หวยทำนายเหตุการณ์ดูหมอเลี้ยงผีรับสักยันต์ตามร่างกายเพื่อความคงกระพันชาตรีของร่างกาย คาถาอะไรต่อมิอะไรนั่นแหละ จึงจะเป็นคำสอนของพระพุทธองค์ แม้จะเป็นอย่างนี้ดิฉันก็ไม่ละความพยายามที่จะช่วยลุงแม้น รุ่งขึ้นดิฉันจึงไปพบป้ามี บอกเล่าในเรื่องสมาธิให้ฟัง ป้ามียอมรับฟังและก็ทำตาม จากวันนั้นมาไม่ถึงสัปดาห์ ลุงแม้นก็ลุกขึ้นเดินเหินได้ ไม่ดิ้นทุรนทุราย พูดจาเป็นปกติ ทานอาหารได้มากขึ้นจนร่างกายแข็งแรงขึ้น ดิฉันได้แนะนำการนั่งสมาธิให้ลุงแม้นตามที่สติปัญญาจะพึงมี บางครั้งดิฉันก็จะพาไปวัดป่าสายพระกรรมฐานของหลวงปู่มั่น ซึ่งลุงแม้นก็ได้ปฏิบัติตามแต่โดยดี เพราะกลัวกรรมที่เป็นอยู่ แต่การกระทำของดิฉันทำให้ป้ามีและลูกๆไม่พอใจ ระยะหลังๆป้ามีพูดจากระทบกระเทียบดิฉันเสมอ ลุงแม้นเองก็ห่างจากวัดไป ละเลยกิจที่รับปากไว้ทั้งสิ้น จากการปฏิบัติธรรมทำให้อาการเจ็บป่วยของลุงแม้นทุเลาเบาบางลงดังกล่าว แต่ไม่หายขาด ป้ามีและลูกๆเริ่มเห็นว่าดิฉันไม่อาจจะช่วยสามีของป้ามีได้ จึงรีบไปหาคนทรงหลายราย ขอให้ช่วยให้หายขาดเสียที จนมาถึงคนทรงชื่อสี ทรงเจ้าแม่อะไรดิฉันก็จำไม่ได้แล้ว เจ้าแม่ที่ว่าก็สั่งให้ตั้งบายสีรดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ ซึ่งปรากฏว่าหายจริง ทีนี้ลุงแม้นก็เลยเลิกทำความดีที่เคยปฏิบัติเสียหมดสิ้น เลิกการใส่บาตร เลิกการภาวนาสมาธิ เลิกการฟังธรรม เลิกดำรงตนให้อยู่ในศีลห้าเป็นปกติ หันมาสร้างศาลให้เจ้า จัดพิธีไหว้ครูตั้งหัวหมูบายสีไหว้ผีเส้นเจ้า เพราะเชื่อว่าพระไม่ดีสู้ผีสู้คนทรงไม่ได้ การทำความดีตามพุทธพจน์มิได้ช่วยตนเองอย่างแท้จริงเลย การทำดังนี้ทำให้จิตตกอยู่ในความประมาท เพราะถือว่าถึงมีกรรมก็จริง แต่เจ้าก็ช่วยให้กรรมนั้นหมดไปได้ ผลกรรมในอดีตไม่สามารถส่งผลให้ตนได้อีก เจ้าช่วยแล้วก็จะไม่เป็นไรอีกแล้ว และลุงแม้นเองก็จะมีชีวิตได้ยืนยาวอีกนานกว่าจะตายลง และเมื่อใครมาไต่มาถามว่าลุงแม้นหายจากการเจ็บป่วยนั้นได้ยังไง ลุงแม้นป้ามีและลูกๆก็จะตอบอย่างภูมิใจว่าเจ้าช่วยไว้ทุกครั้ง ดิฉันทราบข่าวนี้แต่ดิฉันไม่อยู่ในฐานะที่จะแนะนำอะไรดีแล้ว จึงปลีกตัวออกห่างแต่ก็ยังกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ลุงแม้นเสมอ พระพุทธองค์เคยสอนบรรดาศิษยานุศิษย์และปวงชนว่าให้ยึดมั่นในความดีอย่างต่ำสุดห้าประการก็คือศีลห้าและหากรักษาศีลขั้นสูงสูงได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีแม้ในปัจฉิมโอวาทที่ทรงสอนว่ามิให้ประมาทมัวเมาในชีวิต แต่ขณะนี้ลุงแม้นและครอบครัวกลับตกอยู่ในความประมาทมัวเมาต่ออวิชชาเพราะรู้เท่าไม่ถึงการหลงคบคนโง่มาเป็นมิตรจึงทำให้พาตนผิดประพฤติผิดทั้งๆ ทที่ได้หันหน้าไปสู่ความดีมาแล้ว และแล้ววันหนึ่ง ก็มาถึงจะเรียกว่าวันชะตาขาดก็ได้ ลุงแม้นเกิดป่วยขึ้นมาอีกทั้งๆ ทที่หายมานานถึง สี่ห้า เดือนแล้ว สาเหตุที่เจ็บป่วยของลุงแม้นเกิดขึ้นเนื่องจากว่าพลบค่ำวันนั้นลุงแม้นเดินไปทางหลังบ้านเพื่อจะกวาดขยะและก็ยกเข่งใบเล็กที่ใส่ขยะไปเททิ้งแล้วจะได้จุดไฟเผาอีกแต่เกิดไปสะดุดอะไรเข้าก็ไม่ทราบแกล้มลงไปทั้งนี้เพราะค่อนข้างจะมืดมองอะไรไม่ค่อยเห็นลุงแม้นล้มลงครั้งนี้แล้วก็ลุกไม่ได้อีกเลย ลูกๆนำลุงแม้นมานอนบนบ้านแกดิ้นรนกระสับกระส่ายอย่างหวาดกลัวเต็มที่ชี้มือไปรอบๆปากก็ร้องบอกว่าให้คนอื่นจับหนูเพราะหนูขึ้นมาอยู่เต็มหมดเลยแต่ว่าไม่มีผู้ใดเห็นตัวหนูได้แต่สลดใจสมเพชในอาการของลุงแม้น ต่อมาอาการของลุงแม้นก็เป็นอย่างเก่าแต่รุนแรงกว่าเพราะนอกจากจะดิ้นทุรนทุรายอย่างรุนแรงแล้วยังพูดไม่ได้ ได้แต่ร้องอิดอิดอิดปากคอบูดเบี้ยวเป็นอยู่อย่างนี้ประมาณหนึ่งเดือนร่างกายผายผอมดำเกรียม และวันสุดท้ายในชีวิตก็มาถึง วันนั้น ดิฉันไปเยี่ยมลุงแม้นแต่เช้าเมื่อไปถึงก็พบว่าลุงแม้นกำลังดิ้นอย่างรุนแรงน้ำลายฟูมปากส่งเสียงร้องอิดอิดอิดตลอดเวลาลูกๆกำลังจับมัดสักครู่ก็หยุดดิ้น แกมองเห็นดิฉันแต่ไม่รู้จัก ลูกพูดกรอกหูให้รู้ว่าใครมา พอลุงแม้นทราบว่าใครมาก็พยายามจะพูดแต่พูดไม่ออกเสียงที่ออกมาจากปากเป็นแค่เสียงอิดอิดอิดน้ำตาไหลเป็นทางทั้งสองข้างแก้มที่ตอบและเหี่ยวเหี่ยวพร้อมกับยกมือไหว้ดิฉันปลกปลก ดิฉันสงสารมากแต่สุดปัญญาที่จะช่วยได้ สักครู่ลุงแมนก็ดิ้นทุรนทุรายอย่างรุนแรง จนใครๆก็จับไม่ได้ส่งเสียงร้องเหมือนหนูน้ำลายฟูมปากจนกระทั่งขาดใจตาย จากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ ทำให้ดิฉันรู้สึกกลัวกรรมมากไม่กล้าประมาทมัวเมาในชีวิตเลยดิฉันได้เร่งรุดปฏิบัติธรรมยิ่งขึ้นกว่าเก่าอีกเพราะเห็นโทษดังกล่าวมาแล้วทั้งหมด โปรดติดตามเรื่องเล่าชาวบ้านดวงจำปา ชุดที่ สามร้อยสี่สิบสาม ในคลิปต่อไป